มีใครบางคนให้คำนิยาม
เอาตั้งแต่เราอยู่มุมนั้นเลยเต๋า
ครับ มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุขอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที
ยืด
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร
เท่ๆมา
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวัง อะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง คงจะคุ้มค่ามากมายหากจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาหากจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
สบายตัวไหม
หมายตัว
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
ดีกว่าปลดปล่อยอยู่หลังไอ้หน้าแบนไหม
ครับ
เนาะมันดูพุ่งอ่ะพอพุ่งแล้วมันดูสนุกอ่ะ ดี ซ้อมไหม
ว่าไงบ้างครับ
ฮะ
ว่าไงบ้างครับ
โอเคโอเคเลยคุณ มันดูแล้วดูแบบมีพลังดูแบบมี energy ตอนสุดท้ายมันจะได้ไล่ระดับจากต่ำแล้วก็เริ่มไปสูงถูกป่ะงั้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ตอนฮุกแรกมันนิ่งไหมครับ
ฮุกแรกก็โอเคไม่นิ่งแต่ครูว่าไอตอนที่จังหวะที่เราจะเดินไปทางเนี้ยที่มันมีจังหวะที่เหลือ28เราจะทำอะไร ที่ก่อนที่จะเดินมาทางเนี้ย มันน่าจะเล่นได้ไม่รู้นะ เพราะงั้นมันเหมือนกับรอจังหวะเพื่อจะเดินมาทางเนี้ย
อ๋อ
ที่28ที่ไม่ได้ร้องอ่ะ ก่อนที่จะมาล่าง
ไม่จริงๆ3 4 5อ๋อตอนนี้ครับ
ปุ๊บแล้วแบบเหมือนเดินเข้ามาร้อง ลองหาลูกเล่นดูจะพูดอะไรหรือว่าจะทำอะไรสื่ออะไร ลองคิดดูว่า
ครับ
มันน่าจะช่วยตรงนี้สิ่งกี้เราได้อ่ะครูว่านะ มันจะได้แบบไม่ monotone มันจะได้ไล่ระดับแล้วมันจะได้ไม่ตก โอเค
ครับ
ครับ เต็มที่
ครับผม
อย่าลืมเรื่องการเดินฝึกเป็นให้เป็นนิสัย นะ
ครับ